ต้องตามอายุขัยเย้ย มีเกิดมีแก่ มีเจ็บมีตาย อย่าคิดมากมาย
นี่ซื้อของต้องมีบิลให้เมียนะจ๊ะ
ไม่มีบิลไม่ใช่
เราย้อมวันนี้พรุ่งนี้ก็หงอกเลยแหละ เพราะเราแก่แล้ว ตามอายุเลยครับ
เรายืดผม
ยืดผมเหรอ นึกว่าแก้ผมหงอก
เอามีดมา เอามีดมา
เอามีดฟันเลยเหรอ
เอาอันนั้น
<laughs> ครับ ตอนนี้เด็กยังกึมทำเสริมสวยนะครับผม ด้วยความที่เอสไนบ่นว่าเมียเราทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมไม่สวย
เออ อันนี้เด็กยังกึมก็เลยจัดไปสักหนึ่งผลงานนะครับผม
แม่ไทยน้อย
ไม่ได้ถ่ายแล้วผูกคลิป
โอ้โห พี่น้อง
จักกล้องแม่อยู่ไหน
นี่เลย
มือเปื้อนแล้วนะ
อันนี้จะยืดผมเหรอ ยืดผมใช่ไหม
ยืด ยืด
โอ้โห ตายแล้วนะครับผม
ถ่ายคลิปหน่อยดิตา
เออ
เราจะเสริมสวยแล้วนะ
หันมา
โอ้โห
กูมีกี่โคนไหม
โอ้ ตายแล้วพี่น้อง เหม็นครับ กลิ่นเหม็นยิ่งกว่าอะไรครับผม ยิ่งกว่า
นอนนะหอม
เหม็นหยัง
เออ เหม็น เหม็นเสริมสวย โอ้โห ตายแล้วพี่น้อง
เอาพ่อมาถ่ายเร็วๆ กำลังจะสวย
ยอมสวยเพื่อให้เหม็น
นอนตักหาได้เลยตอนแรกนะ
โอ้โห พี่น้อง เอ็นไนก็ยายนะ เออ โอ้ย โอ้โห พี่น้อง เหม็นจริงครับผม
พ่อผู้ข่อยจะเบิ่งพ่อผู้ข่อยก่อน
เหม็นจนปานขี้เน่า
โอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้นะเจ๊ออดนะฮะ FC
เดี๋ยวยังกึม
กำลังจะเสริมสวยนะพี่น้องนะ
เออ
โอ้ เหม็น เหมือนขี้เน่าอีกเลยเนาะ
เหม็นอะ
เหม็นหยา
เหมือนอะไรตายทุกอย่างนี่แหละ
เอาโคตรไรเฮ้ย
จริงอะ จริงอะนี่ อันนี้ยืดผมครับ ยืดผมถาวรนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เหม็นมากนะครับ เหม็น
ออดว่าจะติงไปหลาย ไม่
เรียกหัวเสียว
เหมือนขี้เน่าเลยเนาะ
ผัวเขาไปไหน
ผัวดูไม่ได้แล้ว หนีแล้ว
ผัวมารับไม่ได้
เออ
มันเหม็น มันบอก
พี่น้อง FC ก็เริ่มสวยนะ
บ้านสวย
บ้านก็จะสวยแล้วนะครับ
คนก็จะสวยนะครับผม
ก็เนาะ
แต่ว่าเหม็นมากตอนนี้เนาะ
น้อยได้ไหม
โอ้โห อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ เหม็นเมื่อไร มันฉกๆ อย่างงี้
เหม็นเหมือนขี้เลย
มันยิ่งกว่าขี้อะ มัน
โอ้ยเนาะ
มันขึ้นสมองเลยอะ นี่นะ
โอ๊ย มันยิ่งกว่าขี้อีก
เออ จริง
เขาสวยเนาะ รักสวยเนาะ
โอ้ย สวยสวยเถิดอย่างนี้ ดูจ้ะ ได้ผ่าเครื่องครีมออกมาแล้วครับผมพี่น้อง ครีมหมดแล้วก็ต้องผ่า
มันก็หมดแล้ว สองหัวเนาะ จงมาให้ออสได้เนี่ย
อันนี้คือเขาไม่ยอมแก่ครับ สองคนไม่ยอมแก่
โอ้ ใครสิอยากแก่
บอกว่าผมหงอกก็ไม่อยากจะให้หงอก ตามปกติหงอกก็ต้องปล่อยมันไป ตามสังขารเรานั่นแหละครับผม มันต้องมี
ตัวเองทำมาแล้ว เมื่อวานน่ะไม่มีใครทำให้ ทำเอง
เดี๋ยว มันต้องมีการแก่กันธรรมดาเนาะ อายุเปลี่ยนไปมันก็มีหย่อนเสื่อมสภาพไปตามอายุขัยนะครับผม อายุกาลนะครับผม
เอาไว้ 15 นาที
เออ กาลเวลาเนาะ จะไปอายทำไมผมเราเนาะนี่ มาดูขาวทั้งหัวนี่ ก็ช่างมัน โอ้โห มันเหม็นเนาะ
เอาเฮาก็ได้
เขาไปหาเขาไม่ยาก
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ เขาบอกไม่อยากแก่นะครับผม ก็ โอ้ พี่น้องไม่อยากแก่นะครับผม
แชมพู เขาซื้อแชมพูมาใหม่ เมื่อวานเขาซื้อเป็นขวดใหญ่
เออ วันนี้เอ็นไนจำไม่ได้แน่ วันนี้เดย์คือเมย
เหรอ
เอ็นไนจำไม่ได้แน่วันนี้
จัดหนัก
จัดเต็ม เต็มคาราเบล
นี่แหละคืนนี้นะ
เออ ระวัง ระวังตัวคืนนี้ เออ โอเคนะผม
คืนนี้
คลิปนี้ก็มาแนะนำ คนเราไม่อยากแก่ มันไม่มีคำว่าไม่แก่หรอกครับคน ต้องธรรมดาตามอายุนะครับ ตามอายุเรานะครับผม ยิ่งแก่ก็ยิ่งมีหงอกบ้างธรรมดานะครับ
โอ้
ระออง คุณเอาไหน สวัสดีครับ